รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
สลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยกับครูยานะคะ เมื่อคาบที่แล้วเนี่ยนะคะ เราเรียนเรื่องสระอีไปนะคะ แล้วก็เราก็ได้ฝึกสะกดคำที่ประสมสระอีไปแล้วนะคะ แล้วก็หลายๆ คนก็สามารถที่จะสะกดคำที่ประสมสระอีได้แล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆ ไปฝึกจับใจความคำที่ประสมสระอีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีประโยคมาให้นะ แล้วก็เด็กๆ ก็ลองฝึกจับใจความจากประโยคที่คุณครูให้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลย
ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนสระอีกันก่อนนะคะ สระอีนะ สระอีนะคะ ก็จะอ่านออกเสียงว่า อี สระอีเป็นสระเสียงยาว เห็นไหมคะ เราสามารถออกเสียงว่า อี ออกเสียงยาวได้นะคะ ต่อไปสระอีนะคะ เราจะเขียนไว้ข้างบนของพยัญชนะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านสระอีในหนังสือกันนะคะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านบทกลอนสระอีนะคะ เรื่องผีตัวดำในหน้าที่ 9 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ ผีตัวดำ มีผีในห้องนี้ ดูดีๆ ผีตัวดำ ผมยาว ดูน่าขำ ผีตัวดำ จำให้ดี หลังจากนี้ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะชี้ให้นะ มีผีในห้องนี้ ดูดีๆ ผีตัวดำ ผมยาว ดูน่าขำ ผีตัวดำ จำให้ดี เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปเป็นหน้าที่ 10 นะคะ เราจะมาฝึกอ่านประสมคำสระอีนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเหมือนเดิมนะ ผออีผี ผีมา สออีสี ผีมาหาตาสี ดออีดี ตาสีตาดี มออีมี ผีมีขาสองขา ตออีตี ตาสีตีผี ทออีที ตาสีตีผีสองที เก่งมากค่ะเด็กๆ หลังจากนี้นะคะให้เด็กๆฝึกอ่านเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านจับใจความสระอีกันนะคะ มาดูข้อแรกกันก่อนนะคะ ผออีผี ผี ผี มออามา หออาหา ผีมาหา ผีมาหา ตออาตา สออีสี ผีมาหาตาสี ผีมาหาใครคะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ยว่าผีมาหาใคร เก่งมากค่ะ ผีมาหาตาสีนั่นเอง มาดูข้อต่อไปกันต่อนะคะ ผออีผี ผีมาอีกแล้วค่ะ ผี มออีมี ขออาขา ผีมีขา ผีมีขาสองขา ผีมีกี่ขาคะ เก่งมากค่ะ ผีมีสองขานั่นเอง เก่งมากค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ ตออาตา ตา สออีสี ตาสี ตาสี ตออีตี ผออีผี ตาสีตีผี ตาสีตีอะไรคะ ตีอะไรนะ คำตอบก็คือ ตีผีนั่นเอง เก่งมากค่ะเด็กๆ ข้อสุดท้ายนะคะ ตออาตา คุณตามาอีกแล้วค่ะ ตา สออีสี ตาสี ตาสี ตออีตี ผออีผี ตาสีตีผี ตาสีตีผีสองทออีที ตาสีตีผีสองที คำถามก็คือ ตาสีตีผีกี่ทีคะ ตอบได้ไหมเอ่ย คำตอบก็คือ2ทีนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เมื่อคาบที่แล้วเนี่ยนะคะ คุณครูก็ได้แจ้งไปแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวสำหรับคาบหน้านะคะ ที่เราเจอกันผ่านไลฟ์ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกเขียนตามคำบอกนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง เราไปทบทวนกันเลยนะคะ คำแรกนะคะ C ซอ E C จี จออีจี ดี ดออีดี ตี ตออีตี ที ทออีที บี บออีบี ปี ปออีปี วี วออีวี ผี ผออีผี สี สออีสี ทออีที วออีวี ทีวี ซออีซี ดออีดี ซีดี กออีกี ลออาลา กีฬา ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ
กันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราเนี่ยนะคะได้เรียนรู้เรื่องสระอากับสระอีไปแล้วนะคะสองสระนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะสระอากับสระอี กลับไปฝึกอ่านฝึกเขียนด้วยนะคะ อย่างสม่ำเสมอนะ แล้วก็สัปดาห์หน้านะคะ เรามีนัดฝึกเขียนตามคำบอกกันนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เรากลับมาพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย